เสียงจากห้องใต้ดิน นิรชาย้ายเข้ามาอยู่บ้านเก่าหลังนี้ในวันฝนตกหนัก เธอไม่ได้สังเกตเห็นบรรยากาศที่น่าขนลุกของบ้านหลังนี้มากนัก แต่เมื่อฝนหยุดตกและแสงแดดส่องลงมาในตอนเช้า นิรชาก็เริ่มรู้สึกได้ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรแปลกๆ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าสไตล์อังกฤษ สร้างมาแล้วกว่า ห้าสิบ ปี มีสามชั้น ชั้นล่างเป็นห้องนั่งเล่น ห้องครัว และห้องอื่นๆ ชั้นสองเป็นห้องนอน และชั้นสามเป็นห้องเก็บของ สิ่งที่น่าสนใจคือบ้านหลังนี้มีห้องใต้ดิน ซึ่งเจ้าของเก่าบอกว่าใช้เป็นห้องเก็บของ แต่ตอนนี้ถูกปิดไว้แล้ว ห้องใต้ดินเนี่ยนะ ปิดไว้แล้วนะ ไม่ต้องลงไปหรอก ไม่มีอะไรสำคัญ เจ้าของเก่าพูดอย่างเร่งรีบ แล้วก็ไฟใต้ดินเสียด้วย ลงไปแล้วว่าจะมืดมาก นีรชาไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้น เธอแค่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง หลังจากที่ทำงานหนักมาหลายปี ก็ได้เงินพอจะซื้อบ้านหลังนี้ในราคาที่ถูกมาก ถูกจนน่าสงสัย แต่นีรชาก็ไม่ได้สนใจ คืนแรกที่นีรชาอยู่บ้านหลังนี้ เธอนอนหลับสบายดี ไม่มีอะไรแปลกประหลาด แต่คืนที่สองเริ่มมีเสียงแปลกๆ ดังมาจากใต้ดิน เสียงนั้นดังขึ้นมาตอนตีสอง เป็นเสียงแปลกที่ฟังไม่ชัดว่าเป็นเสียงอะไร บางทีก็เหมือนเสียงคนร้องไห้เบาๆ บางทีก็เหมือนเสียงแมวร้อง นิรชาตื่นขึ้นมาและนั่งฟังอยู่นาน แต่เสียงนั้นหายไป คงเป็นเสียงแมวจรจัด นิรชาคิดในใจแล้วกลับไปนอนต่อ แต่คืนที่สามเสียงนั้นดังชัดขึ้น เป็นเสียงกรีดร้อง เสียงคนร้องไห้ เสียงคนเรียกชื่อ แต่ฟังไม่ชัดว่าเรียกชื่ออะไร นิรชาตื่นขึ้นมาและเดินลงไปชั้นล่าง เธอแน่ใจว่าเสียงมาจากใต้ดิน เธอเดินไปที่ประตูห้องใต้ดิน ประตูไม้สีน้ำตาลเก่าที่มีกุญแจใหญ่ล็อกอยู่ เธอเอาหูแนบกับประตูฟัง เสียงกรีดร้องดังอยู่ข้างใน ฟังชัดมาก มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า นิรชาเรียกดู เสียงกรีดร้องหยุดลง ความเงียบกลับมา นิรชาดูกุญแจที่ล็อกอยู่ กุญแจเก่าๆ ที่ดูเหมือนจะเปิดง่ายมาก เธอพยายามหากุญแจในบ้าน แต่หาไม่เจอ คืนต่อมาเสียงกรีดร้องกลับมาอีก ครั้งนี้ดังกว่าเดิม และมีเสียงแปลกๆ อีกหลายเสียง เสียงเหมือนคนเดิน เสียงเหมือนของล้ม เสียงเหมือนคนคุยกัน นิรชาไม่สามารถนอนหลับได้ เธอนั่งฟังเสียงเหล่านั้นจนเช้า ตอนเช้าเธอโทรหาเจ้าของเก่า คุณคะ ห้องใต้ดินมีเสียงแปลกๆนะคะ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า เจ้าของเก่าเงียบไปสักพัก ไม่มีใครอยู่ข้างในหรอก เสียงคงมาจากท่อน้ำ หรือไม่ก็หนูกับแมว อย่าไปสนใจเลย แล้วกุญแจห้องใต้ดินอยู่ที่ไหน กุญแจเนี่ยนะ ผมทำหายไปแล้ว อย่าไปเปิดเลย ไม่มีอะไรสำคัญ นีรชาไม่เชื่อ เธอตัดสินใจไปหากุญแจมาเปิดเอง เธอไปหาช่างกุญแจใกล้บ้าน ช่างคะ ช่วยเปิดกุญแจให้หน่อยได้ไหม ช่างกุญแจดูกุญแจเก่าๆ ที่ประตูห้องใต้ดิน กุญแจเก่าแบบนี้เปิดง่ายนะครับ แต่ทำไมไม่ถามเจ้าของเก่าล่ะครับ ถามแล้วค่ะ บอกว่าทำหายไป ช่างกุญแจเปิดกุญแจให้ในไม่กี่นาที เปิดได้แล้วครับ นีรชาขอบคุณช่างกุญแจแล้วจ่ายเงิน เธอดูประตูห้องใต้ดินที่เปิดออกมาแล้ว ข้างในมืดมาก เธอเอาไฟฉายมาส่อง บันไดไม้เก่าๆ นำลงไปในความมืด คืนนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาอีกครั้ง นิรชาเตรียมไฟฉายและกล้าลงไปดูข้างใน เธอเปิดประตูห้องใต้ดินและเดินลงบันไดไม้ที่ส่งเสียงทุกก้าว ข้างในมืดมากและอากาศอับชื้น มีกลิ่นแปลกๆ เหมือนกลิ่นของเก่าๆ ที่เสียไปแล้ว เธอส่องไฟฉายไปรอบๆ ห้องใต้ดินกว้างมาก มีของเก่าๆ วางอยู่ทั่วไป โต๊ะ เก้าอี้ หีบเก่าๆ และมีอะไรอยู่ในมุมห้อง นิรชาเดินเข้าไปใกล้ เธอส่องไฟฉายไปที่มุมห้อง ที่นั่นมีกรงเหล็กใหญ่ กรงเก่าๆ ที่ดูเหมือนจะใช้ขังสัตว์ แต่ข้างในกรงมีอะไรอยู่ นิรชาส่องไฟฉายเข้าไปในกรง เธอเห็นเสื้อผ้าเก่าๆ ผมยาวๆ และกระดูก เธอตกใจจนเกือบทำไฟฉายตก ข้างในกรงมีศพ ศพคนที่ตายมาหลายปีแล้ว และเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาอีกครั้ง ดังมากจนนิรชาต้องปิดหู เธอมองไปรอบๆ ห้องใต้ดินอีกครั้ง และเธอเห็นสิ่งที่ทำให้เธอตกใจมากกว่าเดิม มีกรงอีกหลายใบ และในกรงทุกใบมีศพ ห้องใต้ดินแห่งนี้เป็นสุสาน และเสียงกรีดร้องยังคงดังอยู่ แต่ไม่ใช่เสียงคนตาย เป็นเสียงคนเป็น เสียงคนที่ยังไม่ตาย นิรชาส่องไฟฉายไปรอบๆอีกครั้ง และเธอเห็นกรงที่อยู่ในมุมไกลๆ ในกรงนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ ผู้หญิงที่ยังมีชีวิต ผู้หญิงนั้นแหงนหน้าขึ้นมองนิรชา ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง ช่วยฉันด้วย เธอพูดเสียงแผ่วเบา นิรชาตกใจจนไฟฉายตกลงไปที่พื้น แสงไฟฉายส่องไปที่มุมห้อง และเธอเห็นสิ่งที่ทำให้เธอตกใจมากที่สุด ที่ผนังห้องใต้ดินมีรูปถ่ายติดอยู่หลายใบ รูปถ่ายผู้หญิงหลายคน และในรูปถ่ายใบหนึ่งมีหน้าที่นิรชารู้จัก เป็นหน้าแม่ของเธอ แม่ที่หายตัวไปเมื่อสิบปีที่แล้ว นิรชาเก็บไฟฉายขึ้นมาด้วยมือที่สั่น เธอส่องไฟไปที่รูปถ่ายของแม่อีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าที่เธอเห็นไม่ใช่ความฝัน รูปถ่ายของแม่ติดอยู่ท่ามกลางรูปถ่ายผู้หญิงอีกหลายคน ใต้รูปถ่ายแต่ละใบมีชื่อเขียนอยู่ ใต้รูปแม่เขียนว่า สุดา รัตนพันธ์ นิรชาจำได้ว่าแม่ของเธอชื่อสุดา และนามสกุลเดิมก่อนแต่งงานคือรัตนพันธ์ แม่มาที่นี่ได้ยังไง นิรชาคิดในใจ เธอส่องไฟฉายไปที่ผู้หญิงที่ยังมีชีวิตอยู่ในกรง คุณ คุณคือใคร ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ นิรชาถาม ผู้หญิงในกรงเป็นผู้หญิงวัยประมาณสี่สิบปี ผิวซีด ผอมมาก เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ฉันชื่อจัน ฉันอยู่ที่นี่มาสองปีแล้ว เธอพูดเสียงแผ่วเบา เขาจับฉันมาขัง เขาจับผู้หญิงมาขังแล้วฆ่า เขาคือใคร เขาคือเจ้าของบ้านหลังนี้ เขาเป็นคนป่วย เขาชอบจับผู้หญิงมาขังและทำร้าย นิรชาตกใจ เจ้าของบ้านหลังนี้หรือ ใช่ เขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก เขาป่วยทางจิต เขาฆ่าคนมาเป็นสิบสิบคน นิรชาส่องไฟฉายไปรอบๆห้องใต้ดิน เธอเห็นของใช้ต่างๆ ที่น่าสยดสยอง โซ่ตรวน มีด และอุปกรณ์อื่นๆ ที่ใช้ทำร้ายคน แต่เขาขายบ้านให้ฉันแล้ว เขาย้ายออกไปแล้ว เขาไม่ได้ย้ายออกไป เขาแค่หลบอยู่ แต่เขาจะกลับมา นิรชาตกใจ กลับมาเมื่อไหร่ ไม่รู้ แต่เขาจะกลับมาแน่ เขาไม่มีวันทิ้งที่นี่ นิรชาเดินไปที่กรงของจัน พยายามหาวิธีเปิดกรง กุญแจอยู่ที่ไหน เขาเอาไปแล้ว แต่เธอสามารถทำลายกรงได้ เอาค้อนมาตี นิรชาส่องไฟฉายหาค้อน เธอเห็นค้อนอยู่ใต้โต๊ะ เธอเอาค้อนมาตีกรงจนประตูกรงเปิดออก จันออกมาจากกรงด้วยขาที่อ่อนแรง ขอบคุณ ขอบคุณมาก เธอพูดแล้วเริ่มร้องไห้ เรามาออกไปจากที่นี่กัน นิรชาพูด รอก่อน ฉันต้องเอาหลักฐานไปแจ้งตำรวจ จันพาให้นิรชาไปดูหีบไม้อยู่ในมุมห้อง ในหีบนี้มีของส่วนตัวของผู้หญิงที่เขาฆ่า เขาเก็บไว้เป็นที่ระลึก นิรชาเปิดหีบดู ข้างในมีกระเป๋าเงิน บัตรประชาชน เครื่องประดับ และของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงหลายคน เธอเห็นกระเป๋าเงินใบหนึ่งที่คุ้นตา เป็นกระเป๋าเงินของแม่ นิรชาหยิบกระเป๋าเงินขึ้นมาดู ข้างในมีบัตรประชาชนของแม่ นี่คือกระเป๋าเงินของแม่ฉัน นิรชาพูดเสียงสั่น แม่ของเธอเป็นหนึ่งในเหยื่อของเขา จันพูด ฉันเห็นรูปถ่ายของแม่เธอที่ผนัง นิรชาส่องไฟฉายไปที่รูปถ่ายของแม่อีกครั้ง แม่ฉันหายตัวไปเมื่อสิบปีที่แล้ว ตำรวจหาไม่เจอ เขาโกหกตำรวจ เขาบอกว่าไม่รู้จักแม่ของเธอ นิรชาตกใจ เขารู้จักแม่ฉันหรือ ใช่ แม่ของเธอเป็นคนแรกๆที่เขาฆ่า เขาเล่าให้ฉันฟังตอนที่เขาจับฉันมาขัง นิรชารู้สึกโกรธจนตัวสั่น แม่ฉันมาที่นี่ได้ยังไง แม่ของเธอรู้จักกับเขามาตั้งแต่เด็ก พวกเขาเป็นเพื่อนกัน เขาชวนแม่ของเธอมาดูบ้าน แล้วก็จับขังไว้ ฉันจะฆ่าเขา นิรชาพูดเสียงแผ่วเบา เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อน แล้วค่อยแจ้งตำรวจ นิรชาและจันเดินขึ้นบันไดไม้ออกมาจากห้องใต้ดิน พอขึ้นมาถึงชั้นล่าง เธอเห็นแสงไฟรถยนต์ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง มีคนมา นิรชาพูด จันตกใจ เป็นเขาแน่ เขากลับมาแล้ว เสียงประตูบ้านเปิดออก เสียงฝีเท้าเดินเข้ามา ใครมาแตะของของฉัน เสียงผู้ชายดังขึ้นมา เสียงนั้นคือเสียงเจ้าของเก่าที่นิรชารู้จัก นิรชา เธออยู่ที่นี่หรือ เสียงเรียกชื่อเธอ นิรชาและจันซ่อนตัวอยู่ในห้องครัว ฉันรู้ว่าเธอลงไปใต้ดิน ฉันรู้ว่าเธอเห็นแล้ว เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ห้องครัว เธอเห็นแม่ของเธอแล้วใช่ไหม นิรชาตกใจ เขารู้ว่าเธอคือลูกของเหยื่อ ฉันรอวันนี้มานาน ฉันรอให้เธอโตพอที่จะมาหาความจริง เสียงฝีเท้าหยุดที่ประตูห้องครัว ออกมาเถอะ นิรชา ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง นิรชาและจันไม่กล้าขยับตัว ฉันรู้ว่าเธอซ่อนอยู่ในนี้ และฉันรู้ว่าเธอปล่อยของเก่าออกมา เขาหมายถึงจัน แต่ไม่เป็นไร ฉันจะเก็บพวกเธอไว้ด้วยกัน ประตูห้องครัวถูกเปิดออก เจ้าของเก่ายืนอยู่ที่ประตู ในมือถือมีดใหญ่ สวัสดี นิรชา ฉันคือฆาตกรที่ฆ่าแม่ของเธอ นิรชามองหน้าเขาที่ยืนอยู่ตรงประตูห้องครัว ใบหน้าที่เธอรู้จักดีกลับเปลี่ยนไป กลายเป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ นิรชาถาม เขายิ้มแบบหน้าขยะแขยง เพราะฉันชอบ ฉันชอบเห็นผู้หญิงกลัว ฉันชอบเห็นพวกเธอร้องไห้ แต่ทำไมต้องเป็นแม่ฉัน แม่ของเธอเป็นคนสวย และเธอเชื่อใจฉัน ฉันบอกเธอว่าอยากให้เธอมาดูบ้าน เพราะคิดจะขาย เธอก็มา แล้วฉันก็จับเธอขังไว้ นิรชารู้สึกโกรธจนตัวสั่น ฉันขังแม่ของเธอไว้ห้าเดือน ฉันทำร้ายเธอทุกวัน สนุกมาก ไอ้ชาติชั่ว นิรชาด่า หลังจากที่แม่ของเธอตาย ฉันก็คิดถึงเธอเป็นการส่วนตัว ฉันอยากได้ลูกสาวของเธอมาเล่นด้วย นิรชาตกใจ แกมาหาฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เธออายุสิบแปดปี ฉันติดตามเธอมาตลอด ฉันรู้ว่าเธอทำงานที่ไหน อยู่ที่ไหน มีเพื่อนใคร ฉันรออยู่ว่าเธอจะโตพอที่จะมาหาความจริง และวันนี้เธอก็มาแล้ว เขาเดินเข้ามาใกล้ มีดในมือส่องแสงวิบวับ ตอนนี้ฉันจะได้เล่นกับเธอเหมือนที่ฉันเล่นกับแม่ของเธอ นีรชาหาของที่จะป้องกันตัว เธอเห็นมีดหั่นขนมปังอยู่บนเคาน์เตอร์ เธอคิดจะสู้กับฉันด้วยมีดเนื้อหรือ เขาหัวเราะ ฉันฆ่าคนมาเป็นสิบคนแล้ว ฉันไม่กลัวเธอ นีรชาพูดแต่เสียงสั่น ดี ฉันชอบผู้หญิงที่มีไฟ เหมือนแม่ของเธอ เขาโบกมีดใส่นิรชา นิรชาหลบและตีมีดของเขาด้วยกระทะ มีดหล่นลงที่พื้น นิรชาหยิบมีดขึ้นมาแล้วแทงเขา แต่เขาหลบได้แล้วจับมือเธอ อีสาวกล้าแทงฉันหรือ เขาบิดมือเธอจนเธอต้องปล่อยมีด จันที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะเอาขวดออกมาฟาดหัวเขา เขาโซเซจากการโดนขวดตี นิรชาเก็บมีดขึ้นมาแล้วแทงเขาที่ท้อง เขาร้องเจ็บและล้มลงที่พื้น กู กูจะฆ่ามึง เขาพูดเสียงแผ่วเบา เลือดไหลออกมาจากแผลที่ท้อง แต่เขายังไม่ตาย นิรชาถือมีดชี้หน้าเขา บอกฉันทุกอย่างเกี่ยวกับแม่ฉัน ฉันจะไม่บอกอะไรเธอ นิรชาแทงขาเขาอีกครั้ง เขาร้องเจ็บปวด บอกฉัน ไม่งั้นฉันจะแทงจนแกตาย ตกลง ตกลง ฉันจะบอก เขาพูดเสียงสั่น แม่ของเธอเป็นเพื่อนฉันมาตั้งแต่เด็ก เราเรียนโรงเรียนเดียวกัน ฉันแอบชอบเธอมาตลอด แต่เธอไม่สนใจฉัน เธอไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น ฉันโกรธมาก ฉันอยากแก้แค้น เมื่อสิบปีที่แล้ว ฉันโทรไปหาเธอ บอกว่าอยากขายบ้าน เธอก็มา ฉันพาเธอมาดูบ้าน แล้วก็จับตัวเธอมาขังไว้ ฉันขังเธอไว้ในห้องใต้ดิน ฉันทำร้ายเธอทุกวัน เธอร้องไห้ขอให้ฉันปล่อยเธอ บอกว่าเธอมีลูกสาวรอที่บ้าน แต่ฉันไม่สนใจ ฉันแค่อยากทำให้เธอทุกข์ สุดท้ายเธอก็ตายเพราะไม่ยอมกินอะไร นีรชาร้องไห้ออกมา แก แกเป็นคนชั่วร้าย ใช่ ฉันเป็นคนชั่วร้าย และฉันจะฆ่าเธอเหมือนที่ฉันฆ่าแม่ของเธอ เขาพยายามคว้ามีดที่พื้น นิรชาเตะมีดออกไป แกจะไม่มีวันได้ฆ่าใครอีกแล้ว เธอเอาเชือกมามัดมือและเท้าเขา จันไปโทรเรียกตำรวจ จันโทรเรียกตำรวจแล้วกลับมา ตำรวจมาแล้ว เสียงรถตำรวจดังอยู่ข้างนอก ตำรวจหลายคนเดินเข้ามาในบ้าน เกิดอะไรขึ้น นีรชาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟัง ตำรวจลงไปดูห้องใต้ดิน มีศพอยู่หลายศพ และมีหลักฐานมากมาย พวกเขาจับกุมฆาตกรนำไปสถานีตำรวจ เขาจะถูกตัดสินประหารชีวิตแน่นอน ตำรวจบอก นีรชาและจันไปให้การที่สถานีตำรวจ ศพของแม่ของฉันอยู่ที่ไหน นีรชาถาม เขาเผาศพทิ้งในไผ่ป่าข้างหลังบ้าน นีรชาและตำรวจไปค้นหาที่ไผ่ป่า พวกเขาพบเศษกระดูกของผู้หญิงหลายคนที่ถูกเผา เราจะเอาเศษกระดูกไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อหาตัวตนของเหยื่อ หลังจากนั้นหลายวัน ตำรวจโทรมาบอก เราพบ ดี เอ็น เอ ของแม่ของเธอในเศษกระดูกที่เก็บมา นีรชาร้องไห้ อย่างน้อยเธอก็รู้ความจริงแล้ว เธอจัดงานศพให้แม่อย่างเหมาะสม ส่วนฆาตกรถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต หลังจากเหตุการณ์นั้น นีรชาขายบ้านหลังนั้นทิ้ง เธอไม่สามารถอยู่ในบ้านที่แม่ของเธอถูกฆ่าได้ จันก็ได้รับการรักษาและกลับไปใช้ชีวิตปกติ ขอบคุณที่ช่วยฉัน จันบอก ฉันต้องขอบคุณเธอด้วย ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงไม่รู้ความจริง พวกเธอกลายเป็นเพื่อนที่ดีของกัน บ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าซื้อ คนในย่านนั้นบอกว่าเสียงกรีดร้องยังคงดังอยู่ทุกคืน แต่นิรชารู้ว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงผี เป็นเสียงของวิญญาณเหยื่อที่ต้องการความยุติธรรม และตอนนี้ความยุติธรรมได้มาถึงแล้ว เสียงกรีดร้องก็หยุดลง แม่ของเธอได้พักผ่อนอย่างสงบแล้ว นิรชาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองใหม่ เธอจะไม่มีวันลืมแม่ของเธอ แต่เธอจะใช้ชีวิตให้มีความสุข เพื่อให้แม่ของเธอดูจากสวรรค์และมีความสุขด้วย และเธอจะไม่มีวันลืมว่าบางครั้งเสียงที่เราได้ยิน อาจไม่ใช่เสียงของผี แต่เป็นเสียงของคนที่ต้องการความช่วยเหลือ เสียงของคนที่ต้องการความยุติธรรม เสียงของคนที่ต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผย และบางครั้งเราต้องกล้าที่จะฟัง กล้าที่จะค้นหาความจริง แม้ว่าความจริงนั้นจะเจ็บปวดและน่าสยดสยอง เพราะเฉพาะเมื่อเราเผชิญหน้ากับความจริงแล้ว เราถึงจะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ นีรชาปิดประตูบ้านเก่าเป็นครั้งสุดท้าย เธอขับรถออกไปจากซอยนั้น โดยไม่ได้หันกลับไปมองอีกครั้ง เธอจะไปข้างหน้าไปสู่ชีวิตใหม่ที่ไม่มีเงาความมืดจากอดีต ไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุข ไปสู่ชีวิตที่แม่ของเธอต้องการให้เธอมี บางครั้งเสียงที่เราได้ยินไม่ใช่เสียงผี แต่เป็นเสียงของคนที่ต้องการความช่วยเหลือ การฟังและการกล้าค้นหาความจริงอาจนำไปสู่การช่วยเหลือคนอื่น แม้ว่าความจริงจะเจ็บปวด แต่เมื่อเราเผชิญหน้ากับมันแล้ว เราจะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างสงบสุข